ดร.ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ ครับกลับมาในช่วงที่สามนะครับกับเรื่องของ ขอคุยด้วยคนขอบ่นด้วยคน คือถ้าพูด ไม่ใช่ว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะท่านที่ฟังอยู่ การเป็นคนจนในประเทศนี้นะครับ อยู่ลำบาก ล้วนถูกตีตราเรื่อยมานะครับด้วยวาทกรรมที่มีการเหยียด เหยียด เชิงบุคลิก เหยียด ในลักษณะของที่มา เหยียดในลักษณะของพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นวาทกรรมโง่จนเจ็บยิ่งจนยิ่งกินเหล้าเกษตรกรเผาป่า ตัดป่าทำไร่ นะ ผมบอกว่าแนวคิดนี้นะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ที่เป็นรูปเป็นร่าง ในการต่อสู้ทางการเมือง นะครับในยุคเหลือง นะครับก็ย้อนไปนิดหนึ่งแล้วกัน คือต้องเข้าใจว่ายุคเหลืองนั้นนะฮะ เป็นยุคที่ผู้สนับสนุน ยุคเหลืองส่วนใหญ่เนี้ยจะเป็นกลุ่มจีน กลุ่มคนไทยเชื้อสายจีน และก็กลุ่มคนจีนพ้นทะเล และกลุ่มที่มีผลประโยชน์ นะครับ กลุ่มแขกกลุ่มอิสลาม เนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่สนับสนุน แนวคิดของสีเหลือง และกลุ่มนี้นะฮะจะเป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นกลุ่มวานิชกลุ่มพ่อค้า กลุ่มที่เข้าถึงแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยได้ดีกว่ากลุ่มรากหญ้า ท่านไปดูสิครับว่า ในกรณีเรื่องของการ ไปกู้ธนาคารเอาง่ายๆ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนการกู้ธนาคาร คนรากหญ้าหรือคนไทยถ้าไปกู้เงินธนาคารเนี่ย หลักทรัพย์ดีไหม คุณมีหลักทรัพย์มีที่ดินมีคนค้ำประกัน ไม่พอ ดอกเบี้ยก็แพงกว่าด้วยมีค่าอะไรมา มาเป็นช่องแก็บช่องว่าง แต่ในกรณีเรื่องของคนคนไทยเชื้อสายจีน ถ้าไปกู้เงินเพื่อทำการพาณิชย์ ก็ง่าย ง่ายกว่าและมาตรการทั้งหลายเนี่ย มันก็ไม่ได้มีการเข้มงวดนะครับเรื่อง เอ่อหลักทรัพย์อะไรเท่ากับของกลุ่มรากหญ้าที่ไปขอกู้ ดอกเบี้ยก็ถูกกว่า นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีระบบการเอื้อกัน นายทุนก็จะเอื้อกันธนาคารกับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็จะมีการเอื้อกันนะครับเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนแต่เมื่อ ดูกับทางด้านของคนไทยเอง นะครับปรากฏว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยก็ก็ยาก นะยากจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ทั้งงานวิจัยงานอะไรมีรองรับอยู่แล้ว นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง นะครับ คนจีนที่ประกอบกิจการอยู่ต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ย เมื่อมีลูกหลานแล้วเนี่ยลูกหลานก็จะไปร่ำเรียนในมหาลัยนะครับก็จะไม่จะก็จะไม่สนองตอบหรือจะสืบทอดธุรกิจของ คนจีนกลุ่มเหล่านี้ นะครับก็จะไปทำเรื่องของนะ แพทย์ นักธุรกิจลงทุนอะไรแต่จะไม่ขายอะไรรถจักรยานยนต์ ร้านขายของชำอะไรทั้งหลายที่บรรพบุรุษของตัวเองนั้นได้ ได้ทำมานั้นน่ะรุ่นนี้ไม่เอาแล้ว แต่ปรากฏว่า มันก็มีลูกจ้าง ลูกจ้างนี้ก็จะเป็นลูกจ้างที่มาจากอีสานทางเหนือหรือทางใต้ ก็จะมาเป็นลูกจ้างเอาเอา ร้านขายอะไหล่ รถจักรยานยนต์แล้วกันยก ง่ายๆร้านขายอะไหล่กันแล้วกัน เมื่อทายาทของ เฒ่าแก่ทั้งหลายเนี่ยไม่อยากที่จะสืบทอด ธุรกิจของบิดามารดา ก็จำเป็นที่จะต้องหาคนมาแทนนะ อาเจ๊กอาซิม นะครับอาเฮียอาตีทั้งหลาย นะครับก็จำเป็นจะต้อง นะฮะหาคนมาแทนทีนี้หาคนมาแทนเนี่ยมันก็ลำบากอย่างนั้นตัวเองก็อยากจะสืบทอด ธุรกิจของตนแต่ลูกหลานไม่เอา ปรากฏว่าก็จะมีลูกจ้าง นะครับซึ่งเป็นคนอีสานก็เรียนรู้การเป็นเฒ่าแก่ใหม่ มีประสบการณ์สินะครับมีประสบการณ์ว่าโอ้การบริหารจัดการการที่จะเป็นเรื่องของการที่จะทำธุรกิจพวกอะไรพวกอะไรเนี้ย นะมันต้องดำเนินการอย่างไรก็เก็บประสบการณ์ เก็บประสบการณ์เรื่อยๆประกอบกับธุรกิจของกลุ่มคนจีนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้เครดิต โดย เอ่อเรียกว่า นายหน้าใช่ไหมไม่ใช่หน้าจะเป็นตัวแทน ตัวแทนแต่ละบริษัททั้งหลายนะครับที่เอาสินค้ามาให้กลุ่ม ร้านค้าของคนจีนเนี่ย ก็จะเป็นคนกลุ่มอีสานกลุ่มเหนือเช่นเดียวกัน ก็จะมีสายสัมพันธ์ในการที่จะอ้าว มันเหมือนกับคุยกันอ้าวคนบ้านเดียวกันเนี่ยก็ติดต่อกันทีนี้ พอมันมีช่องทางที่จะเป็นเฒ่าแก่ใหม่ได้ แล้วปรากฏว่ากลุ่ม ทางด้านของเอเย่นต์ทั้งหลายเนี่ย ก็สามารถให้เครดิตสามสิบวันได้ ก็แปลว่ากลุ่มนี้อ้าวมีช่องทางแล้วเว้ยกูขอเป็นเฒ่าแก่ของตัวเองแล้ว กูไม่รอกันแล้ว แล้วก็แยกตัวออกมาตั้งร้านเล็กๆนะเพื่อที่จะเป็น เฒ่าแก่เฒ่าแก่ใหม่ ปรากฏว่า คนกลุ่มนี้คนกลุ่มอีสานกลุ่มเหนือนะครับที่มาเปิดร้านใหม่ๆเป็นร้านอะไหล่ วัสดุรถยนต์ทั้งหลายเนี่ยนะ ปรากฏคนนี้ใจถึงนะฮะ รถ ลดได้เครดิตได้ให้ได้นะครับคือปล่อยของให้มันเร็วหมุนเงินก็ปรากฏว่า ไอ้จากที่เคยเป็น ลูกค้าของร้านคนที่คนร้านเถ้าแก่เดิมเนี่ย ก็หันกลับมาสู่ เถ้าแก่ใหม่ซึ่งเป็นเชื้อสายคนอีสานคนเหนือคนใต้ที่มาตั้งกิจการใหม่ ปรากฏว่า รายได้ของทางฝั่งเถ้าแก่เดิมก็ตก พอตกปั๊บอ๋อลูกค้าส่วนใหญ่แล้ววิ่งไปที่ร้านของไอ้ ลูกน้องเก่าเราถึงไปเปิดใหม่ ก็กลายเป็นเพียงว่าเอาพวกเองมาแย่งอาชีพข้าแล้วพวกเองมาแย่งรายได้ข้าแล้ว ปรากฏ กับเรื่องของการ ในยุคของรัฐบาลของท่านทักษิณ ก็มีการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้กับทางด้านของเถ้าแก่ใหม่เกิดขึ้นเยอะ การเข้าถึงแหล่งเงินทุน การบริหารจัดการโครงการประชานิยมทั้งหลายมันก็ สนับสนุนเสริมส่งให้ทางด้านของกลุ่มเถ้าแก่ใหม่เนี้ย สามารถตั้งตัวได้ ก็เลยทำให้ นโยบายเหล่านี้มันก็กระทบกับทางด้านของ คนไทย เชื้อสายจีนเดิม ผนวกกับเรื่องของการ นายทุน นะครับที่มีผลกระทบต่อเรื่องของนโยบายนโยบายรัฐ ของยุครัฐบาลของคุณทักษิณ ผสมโรงกันมาก็เลยมีสู่เรื่องของความแตกแยกก็เลยเป็นที่มาของวาทกรรมทั้งหลายนะครับที่ดูถูกกัน โง่จนเจ็บนะครับยิ่งจนยิ่งกินเหล้า พวกเศรษฐีใหม่ นะ จะมาแย่ง ผลประโยชน์รายได้ของกลุ่มเดิม ทำให้เกิดปัญหาความแตกแยกทางความคิด ความแตกแยกทางเศรษฐศาสตร์ เรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของการ พูดไงคือ จัดสรรทรัพยากรที่ไม่ลงตัวระหว่างกลุ่มชั้นล่างกลุ่มชั้นกลางและก็กลุ่มชั้นบน ที่ผมพูดมาเหล่านี้มีหลักวิชาการรองรับทั้งนั้นไม่ได้คิดว่าเออกูจบด็อกเตอร์แล้วกูมันนั่งมานั่งพร่ำเพ้อ ไปเรื่อยๆมันมีงานวิจัยรองรับทั้งสิ้นอ่านมาศึกษามาแล้วแบบเข้าใจคือเราผมเข้าใจระบบปัญหาในประเทศนี้เข้าใจ แล้วจะแก้ยังไง ผมอนาคตผมเล่นการเมืองแน่นะ <laughs> นี่ผมโปรโมตตัวเองไปเรื่อยๆนะครับทำช่องวิดีโอทำ YouTube อะไรเนี่ยเพื่อโปรโมต ตัวเอง นะครับจะเสนอแนวคิดมันทำยังไง การบริหารจัดการยังไงให้กับกลุ่มรากหญ้ากลุ่มล่างหลายสามารถที่จะตั้งตนให้ได้ นะครับแล้วก็กลุ่มกลางกลุ่มสูงจะทำยังไงที่จะลด อคติและก็ลดวาทกรรมทั้งหลาย เอาวิกฤตของ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นบทที่จะทำลายกำแพงให้ได้ได้ไหม รัฐบาล ถ้าเอาตรงนี้มาทำลายกำแพงได้เอาทำลายเรื่องของ นี่ฮะชนชั้นได้เนี่ยผมว่ามันเป็นช่วงดีของการที่จะระเบิด นะครับขยะหรือ ภูเขาไฟทั้งหลายนะฮะ ภูเขาไฟน้ำแข็งยอดน้ำแข็งใต้ทะเล นะครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า มันไม่ได้เลือกชนชั้น ไม่ได้เลือก นะครับชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางไม่เป็นชนชั้นสูงมันไม่เอา มันเอาทุกคนดังนั้นนี่นะครับไม่ว่าใคร มีโอกาส เป็นกันทุกคน ดังนั้นมันเป็นการสบช่องอันนี้เป็นแค่แนวคิดหนึ่งว่า เป็นกระบวนการทำลายแล้ว เรากำลังที่จะทำลายกำแพงความคิดกันนะ กำแพงวาทกรรมทั้งหลายของชนชั้นล่างชนชั้นกลางชนชั้นบน อย่าคิดว่า อ้าวชนชั้นล่างรับไปเป็นไปเราชนชั้นกลางชนชั้นบนเราไวรัสมันไม่เล่นงานแล้ว แต่หารู้ไม่ นะครับนี่คือหายนะครั้งยิ่งใหญ่ของสังคมไทยของมวลมนุษยชาติ และเป็นกระบวนการและเป็นหนึ่งเครื่องมือหนึ่งที่จะทำลายวาทกรรมของ ชนชั้นของ ประเทศไทยได้ ร่วมมือกันเราต้องร่วมมือกัน นะครับ ร่วมมือกันทำลายต่อสู้และก็กำจัดเชื้อร้ายเมื่อกำจัดมันได้ปั๊บเราก็หันมามองหน้ากันว่าที่ผ่านมาเนี่ยบทเรียนที่เกิดขึ้นทั้งหลายถอดบทเรียนขึ้นทั้งหลาย ที่มันลามไปทั่วประเทศเนี่ยเกิดจากการบริหารจัดการของ ใคร เกิดจาก ปัญหาการจัดโครงสร้างภายในประเทศ ความเหลื่อมล้ำ การไม่มีมาตรการที่จะรองรับอย่างชัดเจน ท่านไปดูได้ครับนโยบาย นะครับมาตรการที่จะช่วยเหลือเนี่ย ชนชั้นไหนได้อะ อะไรยิ่งหุ้นตกนี่จะไปตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนเล่นหุ้นเนี่ย ถามว่ารากลากก็เกี่ยวไปเล่นหุ้นด้วยไหม เออนะฮะ ภาคแรงงานเนี่ยเขาได้ไหม ช่วยเหลือเรื่องของอะไร บัตรเครดิต รถยนต์ รากหญ้าเขาจะใช้บัตรเครดิตกี่คน กี่เปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้นักคิดทั้งหลายอ่าก็เป็น ทิ้งท้ายว่าทิ้งทวนว่า วิกฤตไวรัสโควิดเนี่ยจะเป็นการทำลายกำแพงวาทกรรม ระหว่างชนชั้นของประเทศนี้ ให้แตกสลายและก็หันหน้า เข้ามาหากัน ช่วยเหลือกันแบ่งปันทรัพยากรของประเทศนี้ ให้ได้ สัดส่วนคือจะให้มันเท่ากันเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแต่ให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อความอยู่รอด ของคนในประเทศนี้ โอเคนะครับ คุยเยอะมาก ไม่รู้ว่าได้สาระกันหรือเปล่า แต่บทสรุปสุดท้ายก็คือว่า จากวิกฤตของโควิด สิบเก้า ทำให้คนไทยนั้น หันมามองของหันมามองหน้ากันหันมาให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน นะครับทำลายวาทกรรมกำแพงชนชั้น ลำดับชั้นของสังคม ให้ได้ แล้วถ้าผมลงเล่นการเมือง ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ดร.Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM หรือ ดร.ชาลอ ครับวันนี้ผม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ